เครื่อง Kumakai JM50 ครับพอพูดถึงแรงบิดเนี่ยผมว่ามันตอบสนองไวกว่าเครื่องตัวเล็กครับเวลาเรา กดคันเร่งเนี่ย กดปุ๊บมาปั๊บตามมือเราเลยครับตัวเนี้ย สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่นะครับล่าสุดเลยครับตัวนี้กับเครื่อง Kumakai JM50 ครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยครับเขามีอะไรมาให้เราบ้าง เขาจะแพ็คสินค้ามาค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับนี่มีถุงอะไรเอ่ย มาดูครับ นี่ก็จะมี คู่มือครับการใช้งานต่างๆอยู่นี้ เราจะมี ถุง อุปกรณ์หรือประแจนะครับชุดเครื่องมืออย่างนี้ แล้วก็จะมี ใบบางหญ้าครับอยู่ในถุงมาให้ หมดแล้ว แล้วก็จะมีแฮนด์ ซ้ายขวานะครับแบบนี้ นี่แล้วก็ ตัวหลักตัวพระเอกของเราเลยนะครับ เครื่อง Kumakai JM50 ครับนี่ ไหมครับ เท่ไหมครับ ดุดันไม่เกรงใจใครครับ นี่ จะมีอะไรมาอีกอ๋อนี่ครับจะมีสายสะพาย ตรงนี้มีแบบแผ่นกันร้อนมาให้นะครับโอ้โหสายสะพายแบบนิ่มเลยครับสะพายน่าจะไม่เจ็บเลยครับอย่างนี้ มีอะไรอีกอ๋อเป็นใบมีดครับมีใบมีดมาให้ นี่จะเป็นใบมีดแบบ วงเดือนนะครับมาให้ นี่ แบบ40ฟันครับนี่มาให้ นี่เก็บไปเหมือนเดิม หมดไปสำหรับ กล่องเครื่องนะครับต่อไปแล้วเราไปแกะเพลากันต่อครับว่ามีอะไรบ้าง นี่โอ้ แพ็คมาสวยเลยนะครับแบบเพลา นี่ครับเพลาของเขา สวยงาม นี่ นี่ครับ กกหางเขาและถ้วยคลัตช์ของเขานะครับ มาเขาจะมีตัวกันมาให้อย่างดีไม่ให้เพลาเบี้ยวนะครับไม่ให้กบหางเราเบี้ยว นี่ ครับประกับแฮนด์สวยงาม แข็งแรง นี่ครับโอ้โห หัวเกียร์เป็นยังไงบ้างครับโอ้โหหัวเกียร์ รูปทรง สวยงามครับ พูดถึง feeling ในการใช้นะครับจากที่ผมเคยใช้นะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องตัวเล็กๆเนี่ยผมว่าเครื่องตัวเนี้ยมันตอบสนองต่างกับเครื่องตัวเล็กเนี่ยพอสมควรเลยครับพอพูดถึงแรงบิดเนี่ยผมว่ามันตอบสนองไวกว่าเครื่องตัวเล็กครับเวลาเรา กดคันเร่งเนี่ย กดปุ๊บมาปั๊บตามมือเราเลยครับตัวเนี้ยมันทำให้แบบเวลาเราทำงานเนี่ย สามารถเสร็จได้ไวกว่าหรือแบบสนุกไปกับการทำงานด้วยครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อครับเดี๋ยวผมจะไปลองตัดให้ดูเลยครับ ไปครับ มันติดง่ายซะจริงๆครับ ผมว่ามัน ตอบสนองกับมือมากเลยครับตัวนี้ เราไม่ต้องใช้รอบที่ว่ามันสูงจนเกินไปครับ ไปเราตัดกันต่อครับ กำลังมันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นเพียงการสาธิตเบื้องต้นนะครับ ทุกคนก็ทั้งได้เห็นและได้ยินเสียงของมันนะครับ ว่าอัตราการเร่งการใช้งานเป็นยังไง ตอบสนองดีไหม ส่วนใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่ Jinming กรุ๊ปได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ส่วนวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ